ตามเลย โอ้น่ารักจริงเลยค่ะ
สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
โอ้ไอ้กระฮอตขอบคุณเนาะ
หัวใจสุดที่สุดตอนนี้เป็นของคุณคนเดียวตลอดไป
จะจี้
พ่องตาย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 
จะจี้
พ่องตาย
ขอบคุณเนาะ ขอบคุณค่ะ You're so kind and adorable <laughs> น่ารักจริงเลย Welcome to my family ไม่มีเหรียญกดใจแทนได้ไหมคะทำไมจะไม่ได้คะที่รัก แอกดิรอสรอสถ้าไหวบังคมไปข้าฝ่าบาท บอกฉันจะจงรักภักดีต่อใต้ฝ่าละออง ธุลีพระบาทตลอดไปพี่คะ เป็น NPC ที่ฮิวใจที่สุดจริงเหรอคะ
เรนโบว์
โบหมดแล้วนะ ผู้ชายเจอเขาจะกลัวเอานะคะ อย่าให้มันโบมากนักล่ะ
เรนโบว์
โบหมดแล้วเนาะ หิวข้าวเลยค่ะ ไปกินสิคะรออะไรอยู่อะ บอกดิฉันแล้วจะอิ่มไหมคะ ดิฉันมีแต่ก้อนหินกินไหมคะ กินก้อนหินเป็นอาหารแล้วค่ะ พี่สมมันมีแพนด้าที่สวนสัตว์เลยอะแต่พี่ว่าพี่มีหมีควายนะ <laughs> ชอบความแซวกัด FC <laughs> แอคเดมี่โรส
ปากกระปองปากกระปองโลซาปากกระปองปากกระปองโลซา
โอ้แอคเดฮอตขอบคุณค่ะ
หัวใจสุดที่สุดตอนนี้เป็นของพี่ปูคำคนเดียวตลอดไป
พี่ภูคำคะ เทียนมีไว้นั่งนะคะ ไม่ได้มีไว้จุดค่ะ โอ้ โอ้พี่ปิรุโกะแอคเดฮอตขอบคุณนะ
หัวใจสุดที่สุดตอนนี้เป็นของคุณคนเดียวตลอดไป
โอ้แอคเดรอสโรสสวัสดีครับเตงเบฟ <laughs> เตง
เตง เบฟทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ
ขอบคุณนะ
อย่าเข้ามา
อย่าเข้ามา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  เรนโบว์
โบหมดแล้วเนาะ โอ้ <laughs> อยากเทียนไม่ได้มีไว้จุดนะคะ มีไว้นั่งค่ะ ทุกคนต้องลองนั่งเทียนนะคะ เทียนไม่ได้มีไว้จุดนะ คุณอเล็กซานเดอร์ <laughs> มาจากภาคอีสานแน่นอนค่ะ เพราะซันเดอร์ไอ้กระดิโรสโรส <laughs> จุก
อุ้มอุ้มพูดเรื่องอะไรเนี่ย อุ้มอุ้มไม่น่าเป็นคนแบบนี้เลยนะเรนโบว์
ขอบคุณนะ
ตกนรกหมกไหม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  ตกนรกหมกไหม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 
จุดแล้วลอง <laughs> ขนที่ตรงนั้นก็หมดสิคะดิฉันอุตส่าห์ไว้น่ะ ยาวตั้งเมตรครึ่งแอกดิรอสโรส <laughs> ถ้าจะมาที่ห้องแล้วไม่ทำอะไรไม่ต้องมานะคะ เสียเวลาโกน ถ้าจะเจอกันที่ห้องแล้วไม่ทำอะไร กังนำ <laughs> ถ้าจะมาที่ห้องแล้วไม่ทำอะไรไม่ต้องมานะคะเสียเวลาโกนหมอ ค่ะ ไอ้แค่ดิรอสรอสถวายบังคมไปค่ะฝ่าบาทหม่อมฉันจะจงรักภักดีต่อพระองค์ตลอดไปเพคะ ถ้างูกัดจะมัดตรงไหนคะ ถ้างูกัด จะมัดตรงไหนคะ ถ้างูกัด จะเอาเชือกรัดตรงไหนคะ ไอ้แค่ดิรอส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 ถวายบังคมเพคะฝ่าบาทหม่อมฉันจะจงรักภักดีต่อพระองค์ตลอดไปเพคะ
กุหลาบหอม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  หอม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 กุหลาบหอม
ขอบคุณนะกุหลาบหอมหอมขอบคุณค่ะ น่ารักสุดๆไปเลยค่ะที่รัก <laughs> คุณน้ำผึ้งแม่คะหนูอยากได้ บาร์บี้ พี่ก็อยากได้เหมือนกันค่ะอยากได้ iPhone 18 นะคะ <laughs> เกือบสิ้นพระชนเป็นอะไรหรอคะ17ยังไม่ออกดิฉันอยากได้18ไปเลยนะคะ หนูมี iPhone 20 หนูต้องตื่นก่อนนะคะ หนูขุดหลุมในใต้ดินหลังบ้านและหนูลงไปนอนนานเกินไปแล้วนะ
เรนโบว์
ขอบคุณนะ
หอม
ย่าหน้าเสาธงโรงเรียนอร่อย อร่อยมากเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้คนกินหญ้า หนูมีแฟนเป็นวัวเหรอคะ ถึงกลายร่างเป็นวัวได้นะลาลาขอบคุณนะ กังนำคลินิก <laughs> กังนำคลินิกมันไม่ใช่ถูกๆเลยนะ วันนี้เป็น super girl <laughs> เปล่าค่ะเป็นซูเปอร์แมนค่ะคุณแม่บักถัง เป็นซูเปอร์แมนนี่แหละค่ะ ซูเปอร์แมนตัวนี้นะ จะพาทุกคนไปกินตำบักหุ่งนะคะ ตามหัวเมืองต่างๆประเทศออสเตรเลียนะ กินหญ้านะเราๆหรือเปล่าคะ <laughs> หนูไปกินได้เลยค่ะพี่ยังไม่อยากเป็นวัวนะแต่ได้ข่าวว่าหนูเป็นวัวไปแล้วล่ะครึ่งตัวนะพี่เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ พี่ปิรุโกะ ไอศครีม ไอศครีม ไอศครีมเอกลักษณ์ขอบคุณนะ
หัวใจสุดที่สุดตอนนี้เป็นของคุณกันตลอดไป
พี่ไนท์สวัสดีค่ะ ไอศครีม ไอศครีม คุณพานาวบอกว่าไม่เต็ม พ่อแม่ไม่สั่งสอนใช่ไหมคะลูก เสียชาติเกิดมากเลยค่ะไม่น่าเกิดออกมาเป็นคนนะ พี่ก็อุตส่าห์คิดว่าหนูน่ะจะได้รับการอบรมเลี้ยงดูมาดีกว่านี้นะ โตมาก็ไม่มีเพื่อนคบนะคะ พี่แนะนำให้หนูนะคะไปยืนกลางถนนให้รถบรรทุกเหยียบที่สมองนะคะ ขอบคุณค่ะที่กิฟต์
บินไป
ดีนะคะที่ TikTok บล็อกเอาไว้นะ คำพูดจันไรพวกนี้นะ <laughs> ไอ้กระฮอตขอบคุณค่ะ
หัวใจสุดที่สุดตอนนี้เป็นของคุณคนเดียวตลอดไปพุละ
พี่โจสวัสดีค่ะ น้องแจ๊บสวยที่จิตใจ ใครชมดิฉันว่าสวยที่จิตใจดิฉันเจ็บปวดมากเลยนะคะและล่ะขอบคุณนะ เธอสวยที่จิตใจ ถ้าผู้ชายมาจีบหนูหนูเลิกเลยค่ะ เธอเป็นคนสวยนะสวยที่จิตใจ หนูเลิกกัน พี่เบลคะ ถ้าผู้ชายมาบอกเราว่าเราสวยที่จิตใจ พี่เลิกไหมคะ เป็นดิฉันที่ฉันเลิกค่ะไอ้กิดิดอสยาดอสยาดอสยาดอสถวายบังคมเป็นข้าฝ่าบาท หม่อมฉันจะจงรักภักดีต่อพระองค์ตลอดไปเพคะไอ้กิดิดอสยาดอสยาดอสถวายบังคมเป็นข้าฝ่าบาทหม่อมฉันจะจงรักภักดีต่อพระองค์ตลอดไปเพคะ
แม่วัด
ขอบคุณนะ ทุกคนก็ใจดีกับดิฉันค่ะ ดิฉันซาบซึ้งในพระคุณเหลือเกิน
แม่วัด แม่วัด
ขอกำลังใจหน่อยค่ะกำลังใจที่ดีมาจากตัวเองนะคะ กำลังใจจากคนอื่น <laughs> ก็ดีแต่ว่าดีน้อยกว่าของตัวเองนะคะ บอกกับตัวเองนะคะว่า โดนบูลลี่ตอนเป็น NPC ค่ะ
ผู้ใดเนาะ
โดนบูลลี่ตอนเป็น NPC ถ้าเขาบูลลี่เรามามีวิธีเดียวที่เราจะสามารถทำได้นะคะบูลลี่คืนค่ะ เอาให้เจ็บกว่าเดิมเลยนะคะ บูลลี่มาบูลลี่คืนไม่โกงค่ะ ง่ายมากๆเลยล่ะอย่าใช้ชีวิตให้มันยากเลยค่ะชีวิตของเรามันไม่นานหรอกนะ I get a heart ขอบคุณค่ะ
หัวใจสุดที่สุดตอนนี้เป็นของคุณคนเดียวตลอดไป
บูลลี่มาบูลลี่กลับไม่โกงค่ะ มึงเจอกูแน่ ขอบคุณมากค่ะ และพลังบวกเชิงลบในวันนี้เป็นของทุกคนนะ ไอ้กินรสรสรสไอ้กินรส
สุดตีน
โอ้ แต่อย่าบอกว่าดิฉันสวยที่หน้าตาสวยที่จิตใจนะคะ ห้ามบอกว่าดิฉันสวยที่จิตใจ พลังเลิฟชวงลบเลยเหรอคะ เรียกแม่ว่าป้ารู้ว่าอ้วนแต่ย้ำมากค่ะ ก็ถามดูสิคะว่ากูไปอ้วนบนส้นตีนมึงหรอคะ <laughs> ถ้าดิฉันผอมถ้าดิฉันอ้วนแล้วคุณป่วยดิฉันจะลดความอ้วนให้นะ แต่ถ้าดิฉันอ้วน แล้วคุณสารแหน่อะไรด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณนะไอ้กระดิรสรสรส
สีรุ้ง เรนโบว์โบหมดแล้ว
ขอบคุณนะ ดิฉันไม่ได้ไปอ้วนบนหัวแม่ ต้องใจเย็นๆเอาไว้นะ NPC ดิฉันไม่ได้อ้วนบนหัวแม่เท้าของเธอนี่ ถ้ากูอ้วนแล้วมึงเดินไม่รอดนะเดินไม่รอดนะกูจะลดน้ำหนักให้นะ กระฮอตขอบคุณค่ะ
หัวใจสุดติดสุดตอนนี้เป็นของคุณคนเดียวตลอดไป
ถูกใจค่ะเราก็โดนถามเมื่อไหร่จะลดน้ำหนัก
ก็ฉันมีความสุขกับการกิน ทำไม ตอนกูนอนกูไปนอนกลนใส่หูมึงเหรอ
ขอบคุณนะ พ่อแม่เลี้ยงดีขอบคุณนะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ใครเข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามด้วยนะเลิกลัก เสียงใครก็ไม่รู้นะคะไม่ใช่เสียงดิฉันค่ะ
<laughs> ฉันตอแหล <laughs> ไม่บางทีนะถ้าเขาบอกว่าเราอ้วนนะ
โอ้ฮอต
เราก็ต้องยอมรับความจริงว่าบางทีเราก็อาจจะอ้วนจริงๆนะคะ แต่ว่าอ้วนแล้วพอใจในตัวเองไหม ก็บางทีก็ไม่ได้พอใจแต่เราพอใจในอาหาร เราก็ต้องยอมรับความจริงนะคะว่า
ฉันจะอ้วนเพราะว่าฉันชอบแดก โอเคฉันพร้อมจะอ้วนแล้วเพราะความสุขของการกินก็คือการแดก ชาไข่มุกและชาเย็นชาไทยวันละ5 แก้ว
แม่วัด
ขอบคุณนะ <laughs> ไอ้กระทอดขอบคุณค่ะ ส่องกระจกก็น่าจะรู้นะคะว่าอ้วนจริงหรือไม่อ้วนจริงนะได้แล้ว
ปุละ
ยอมรับความจริงนะคะ ว่าฉันทิ้งเธอไม่ได้
พี่อายุเท่าไหร่
27 ค่ะ หนัก 98 ค่ะโอ้ ยังไม่ถึง100เลยค่ะ อย่าเครียดนะคะ ไอ้กระทอดขอบคุณนะ
หัวใจสุดติดสุดตอนนี้เป็นของคุณคนเดียวตลอดไป
ไอ้กระฮอตขอบคุณค่ะ
หัวใจสุดติดสุดตนี้เป็นของคุณกันตลอดไป
ทีกิฟ
บินไป
ก็ถ้าเราอ้วนแล้วไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
บิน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 ไป
วันนี้ปากไม่แดงเลยแต่งหน้าสายฝอค่ะพี่ฟ้า ไอศครีมฝอฝานะคะไม่ใช่ว่าฝรั่งนะฝอฝาค่ะ สวยด้วยจิตใจดีซะด้วย คำนี้ก็ยังโอเคนะคะ ถ้าบอกว่าสวยที่จิตใจ พาดิฉันไปยืนกลางถนนดีกว่าค่ะถ้าบอกว่าดิฉันสวยที่จิตใจ ไม่ อยากสวยที่หน้าตาไม่ได้อยากสวยที่จิตใจ จิตใจส้นตีนแค่ไหนคนก็มองไม่เห็นนี่นะ <laughs> ขอบคุณนะ ที่ชอบกันนะคะ <laughs> แบบฟอลง วันนี้แต่งหน้าสายฝอนะคะเขียน dolly eye ใต้ตาเยอะไปหน่อยนะคะ <laughs> ปากกาขนนก
บักนอแตก
ขอบคุณนะ ว้าวอีก1 นาทีดิฉันจะต้องลงไลฟ์ก่อนแล้วนะคะ พอดีครบ1 ชั่วโมงครึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวประมาณ4 ทุ่มจะมาใหม่ค่ะอีก1 ชั่วโมงครึ่ง นะคะ
อีก1 นาทีที่ฉันต้องลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวมาใหม่
สวยที่หน้าตาสวยที่หน้าตาขอบคุณนะ ขนาดใส่ฟิลเตอร์สวยก็ยังไม่
ขอบคุณครับน้องแจ๊บได้ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวใครที่ยังไม่นอนช่วงประมาณ 4 ทุ่มครึ่งก็แวะเข้ามาดูกันนะคะ ตอนนี้ NPC ก็ต้องขออนุญาตแวะดื่มน้ำปัสสาวะสักครู่นะคะ วันนี้มาด้วยหน้าที่แบบ โอเคกินข้าวก่อนจ้า
พี่บักถังคะกินเผื่อด้วยนะ ขออนุญาตไปดื่มน้ำปัสสาวะก่อนนะคะ
บอกฝันดีไว้ก่อนโอเคค่ะเผื่อหลับเนาะ โอเค ขอบคุณครับโอเคครับโอเคว้าว เผื่อหลับ หลับเถอะค่ะให้ร่างกายได้บูสต์นะคะ เห็นแล้วไม่สวยเลย
ขอบคุณค่ะที่พูดความจริง สู้ๆนะครับขอบคุณค่ะ
แม่วัด
ไอ้กระฮอตขอบคุณค่ะ
หัวใจสุดติดสุดอะไรนี้เป็นของคุณคนเดียวตลอดไป
ไอ้กระดิรอสรอสถวายบังคมเพคะฝ่าบาทหม่อมฉันจะจงรักภักดีต่อความส้นตีนและจันไรของพระองค์ตลอดไปเพคะไอ้กระฮอตขอบคุณค่ะ
หัวใจสุดติดสุดอะไรนี้เป็นของคุณคนเดียวตลอดไป
เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอกราบพี่แคมของพี่เบล พี่ตาเต้พี่พิพิชารักษ์พี่คิงพี่พีทพี่สตริกพี่อเล็กซานเดอร์พี่พ่อบักถังและทุกๆคนด้วยนะ
ใส่ฟิลสวยหวานนะ
ใช่ค่ะ แต่คนชิ้นน่าอ้วนไปแล้วนะ ไอ้กระดาษขอบคุณนะ คุณบิ๊กซี
หัวใจสุดที่สุดในนี้เป็นของคุณตลอดไป
เดี๋ยวเจอกันนะคะ ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งค่ะ บ๊ายบายค่ะสำหรับใครที่นอนแล้วก็ฝันดีนะ I love you so much.